สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 434 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับสอบถามมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับผมจัดส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์ที่ถูกใจไว้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลข EP ไว้กันด้วยนะครับพี่ๆหลังจากนั้นนะครับผมให้พิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าให้โทรมาบอกผมนะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับวัดโคสิตารามนะครับผมด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับด้านในนะครับผมนี่นะครับ3เหรียญแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นในงานผูกพันธสีมานะครับผมชุดกรรมการปีพ.ศ. 2521 นะครับผมนี่นะครับ3องค์แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ 1,100 บาทนะครับพี่ๆสำหรับชุดนี้นะครับชุดกรรมการนะครับผม3เหรียญแบบนี้นะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้ครับผม ด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับนี่นะครับพ.ศ. 2521 นะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ อันนี้เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับ ราคา 1,100 นี้ท่านใดถ้าเช่าไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมด3องค์เลยนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมที่ผมมี ได้มาด้วยเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมวันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับ3เหรียญ3เนื้อนะครับผม นี่นะครับ เป็นหนุมานเชิญธงนะครับผมพ.ศ. 2521นะครับ ในงานผูกพัทธสีมานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆครับผมรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับผมลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่3นะครับผมเนี่ยนะครับในชุดนี้นะครับ3องค์3เนื้อนะครับผมเนี่ยนะครับสวยงดงามครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พ่อกวยชุตินันทโรนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับ ชุดนี้นะครับผม 1,100 บาทนะครับผมด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับ 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวัดหนังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับราชวรวิหารนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับพ.ศ. 2467นะครับผมเป็นชุดกรรมการ3องค์แบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมรายการหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับผมชุด3องค์นี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา 1,100 บาทนะครับผมเนี่ยนะครับ 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังหลังยัน4นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนหรือว่าสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม อยากให้พี่ๆนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนที่จะเช่าบูชานะครับเพราะว่านะครับผมพระทุกองค์นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมวันนี้จะเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับ ชุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่2นะครับผมแล้วก็องค์ที่2ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 1,100 บาทนะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่3ในชุดนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด3องค์นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับหลังยัน4นะครับผม ชุดกรรมการนะครับผมเนี่ยครับ สวยงดงามนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยัน4นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากถูกใจหรือว่าสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกระผมเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่3แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับเป็นปลดหนี้หลังยันนะพร้อมกล่องเดิมนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับผมนำออกมาจากกล่องแป๊บนึงนะครับนี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันนะองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650 บาทนะครับ650 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผม650 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่3นี้นะครับ แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมรายการถัดมาหมายเลข4ครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมวัดท่าซุงนะครับ อันนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับพ.ศ. 2521นะครับผมเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผม ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังท้าวเวสนะครับผม สวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4แล้วนะครับผม500 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่5แล้วนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5แล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่6ครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับมีรอยจานมือนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่6นะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันครับผมรายการนี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมรายการหมายเลขที่6แล้วนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผม600 บาทนะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโฆสิตารามนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าขอเช่าบูชาได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่8ครับอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระผงของขวัญนะครับหมายเลขที่8ใน EP นี้แล้วนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับ พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมรายการหมายเลขที่8นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม450 บาทนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่8ใน EP นี้แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมรุ่น2นะครับอันนี้400 บาทนะครับผมปี2535นะครับ หลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นที่2นะครับ นี่นะครับ ถ้ารุ่นแรกนะครับผมจะปีพศ2477นะครับผมอันนี้ปีพศ2535นะครับ ออกที่วัด กลางบางแก้วนะครับผมนครปฐมนะครับ นี่นะครับ เจ้าสัว2นะครับผม400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นรุ่นที่2นะครับ แล้วก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่9ครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปางลีลานะครับผมหมายเลขที่10นะครับองค์นี้450 บาทนะครับ450 บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปางลีลานะครับผมรายการหมายเลขนี้หมายเลขที่10แล้วนะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมมีน้ำหนักนะครับพี่ๆไม่ใช่เนื้อดินนะครับผมหรือว่าเนื้อผงแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับผม อันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผิวองค์พระก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม450 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระพรหมนะครับผมหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับผมหมายเลขที่11นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่11นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมพระพรหมหลวงปู่ดู่นะครับผมนี่นะครับพระพรหมหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับผม มีรอยจานมือนะครับแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผม650 บาทนะครับผม650 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมหน้าหลังนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ งดงามมากๆนะครับผมพร้อมเลี่ยมยิ่งอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ยิ่งสวยนะครับ650 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่12ครับอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับผมตะกรุดหลวงปู่สุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับมีปิดทองลงรักแบบนี้นะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูเลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ในเลี่ยม3ห่วงด้วยนะครับพี่ๆตะกรุดดอกนี้นะครับ สวยงดงามครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมอันนี้จะอยู่ในกล่องที่เจ้าของเดิมแกใช้เก็บไว้นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่13องค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ เป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบด้วยนะครับผมนิยมนะครับ ดูด้านหลังนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่13นะครับ400 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่14นะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับ รุ่นปลอดภัยนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่นะครับผมวัดลางมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ หลวงปู่แพ้วปะวะโรนะครับ ต่อโค้ดตรงไหล่ตรงนี้นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับรุ่นปลอดภัยนะครับพี่ๆวัดกำแพงแสนนะครับผม อ๋ออันนี้จะเป็นออกที่วัดกำแพงแสนนะครับพ.ศ. 2547นะครับเป็นรุ่นพิเศษอายุ82ปีนะครับ รายการนี้นะครับผม600 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเนื้ออัลปาก้านะครับผมหมายเลขที่15นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลขที่15ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ 450 บาทนะครับผม วัดป่าถ้ำขามนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับพ.ศ. 2507 นะครับ ศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายนะครับผม เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนั่นเองนะครับ 450 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นรายการหมายเลขที่ 15 แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็น จอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รุ่นแรกปีพศนะครับผม 2478 นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 16 นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา 400 บาทนะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมนี่นะครับ เป็นหล่อโบราณเลยนะครับพี่ๆสภาพผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ 16 นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันครับผมนี่นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมในปีพศ 2478 นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผม 400 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าขอเช่าบูชาได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 17 แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อคูณนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผม องค์นี้ถือว่าเลี่ยมลงยาสวยมากนะครับพี่ๆเนื้อผิวเหรียญก็สวยนะครับรุ่นสร้างบารมีปีพศ 2519 นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผม วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวเหรียญสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆเป็นรุ่นสร้างบารมีปีพศ 2519 นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ 17 แล้วนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้650 บาทนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับผมหมายเลขที่ 18 นะครับอันนี้450 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 19 แล้วนะครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์นะครับเนื้อเกสรนะครับองค์นี้ให้พี่ๆพิเศษเลยนะครับผม500 บาทนะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะมหาเสน่ห์เนื้อผงเกสรนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่19แล้วนะครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจัดหมายเลขแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่20นี้จะเป็นพระ25ศตวรรษนะครับผมองค์นี้400 บาทนะครับ นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธ25ศตวรรษนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นพิธีใหญ่เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ปลูกเสกเมื่อปีพ.ศ. 2500นะครับผม พระพุทธ25ศตวรรษนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่20นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่21แล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่21นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ ปีพ.ศ. 2465นะครับผม เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อฉุยเลยนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามเลยนะครับผมดูผิวกันเลยชัดๆเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม600 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่22นะครับผมอันนี้จะเป็นพระยอดธงนะครับพระยอดธงนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระยอดธงหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่22แล้วนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นองค์ใหญ่นะครับผมพระยอดธงองค์ใหญ่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับผมองค์นี้หมายเลขที่23นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา600 บาทนะครับผมสำหรับปิดตายันดวงเล็กองค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูผิวกันได้ครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ อันนี้ผิวจะออกเป็นเนื้อก้นครกเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพลีนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้หรือว่ากดติดตามทางช่องของกระผมนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ชมแล้วชอบใจที่ชมแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำเลยนะครับผมทางช่องของผมนะครับจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ